สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะป้าจะมาทำคลิปที่เกี่ยวกับน้ำหอมที่ปาล์มเคยไม่ชอบ แล้วตอนนี้ปาล์มกลับมาใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบชอบเฉยเลยทุกคนมัน เป็นคนแปลกหรือว่ามันเป็นหรือทุกคนก็เป็นแบบแชร์ได้นะคือปาล์มรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของแบบช่วงวัยหรือเรื่องช่วงความรู้สึกตอนนั้นๆที่เราอาจจะแบบไม่ได้ชอบกลิ่นโทนนี้แต่ว่าพอปาล์มโตขึ้นมาปาล์มกลายเป็นแบบว่า ชอบเฉยเลยอะ
Please don't ever leave me.
ทุกคนก็เลยจะมาแชร์นะคะเผื่อใครที่อยู่ในช่วงแบบอายุประมาณปาล์มแล้วชอบอะไรคล้ายๆกันเผื่อไปดมแล้วก็อาจจะเออถูกใจน้ำหอมกลิ่นที่ปาล์มเอามาแนะนำก่อนหน้านี้น่าจะประมาณช่วงปีสองปีก่อนปาล์มเคยทำคลิป Perfume I Regret Buying ก็คือเป็นคลิปที่คิดว่าแบบไม่น่าจะซื้อมาเลยน้ำหอมตัวนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ในในเนี้ยที่ปาล์มกำลังจะเอามาโชว์มันมีบางตัวในนั้นด้วยตลกมากคือมันแบบผ่านไปไม่กี่ปีแต่ว่าฉันเป็นไบโพล่าหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวไหนบ้างเอาตัวแรกเลยไหมที่มีอยู่ในคลิปนั้นนะคะนั่นก็คือตัว Bulgari ค่ะ Jasmin Noir ปาล์มไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่า Noir หรือนัวแต่ว่าประมาณนี้แหละมันจะมีความแบบเข้มข้น intense นะคะแล้วก็จะเป็นกลิ่นที่ตามชื่อเขาเลยก็คือกลิ่น Jasmine เดี๋ยวปาล์มขอเปิดโน้ตดูไปด้วยกันนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่าถึงแบบ ความรู้สึกที่ทำไมตอนนั้นชอบแล้วไม่ชอบนะกลิ่น Jasmin Noir นะคะ top note เนี่ยจะเป็น Gardenia แล้วก็ Green Note Heart Note หรือว่า Middle Note ก็คือ อัลมอนด์กับตัว Jasmine ค่ะ แล้วก็ Base Note นะคะจะมี Amber Musk Patchouli Tonka Bean แล้วก็ Woody Note นะคะรวมๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างแน่นแล้วก็มีความเอ่อแป้งๆมะลิแล้วก็อบอวนนวลๆวานิลาวานิลาสูงก็คือตัวอัลมอนด์นะคะทุกคนพูดถึงตอนนี้แล้วปาล์มเห็นโน้ตอะปาล์มพอเข้าใจได้ว่าทำไมตอนแรกปาล์มถึงเลือกซื้อตัวนี้มามันน่าจะมีติ่งของกลิ่นอัลมอนด์ที่แบบปาล์มเป็นคนชอบกลิ่นขนมที่เป็นเชิงแบบอัลมอนด์วานิลาที่อยู่ในน้ำหอมมากๆเลยนะทุกคนปาล์มเป็นคนชอบกลิ่นขนมโทนวานิลาชอบกลิ่นสะอาดที่ไม่ได้เป็นแบบ aqua น้ำน้ำผู้ชายมากๆอาจจะไม่ชอบชอบกลิ่นโทนสะอาดใสที่มี floral พอได้แต่ว่ากลิ่นที่ปาล์มไม่ชอบจะเป็นพวกโทน citrus หรือว่ากลิ่น fruity อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ใช่เป็นสไตล์ที่ปาล์มชอบซึ่งตัวนี้มันดันมีตัวอัลมอนด์เข้ามาผสมนะคะปาล์มเลยคิดว่าน่าจะเป็นความรู้สึกแรกที่ดมแล้วเกิดการซื้อง่ายๆแต่กลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่ในอดีตนะคะปาล์มเคยไม่ชอบนั่นก็คือกลิ่น jasmine ค่ะทุกคนย้อนกลับไปช่วงอายุประมาณตอนนั้นนะคะปาล์มรู้สึกว่า jasmine เป็นกลิ่นที่ใช้ยากแล้วก็แอบมีความโตเป็นผู้ใหญ่เกินไปนิดนึงตอนนั้นปาล์มแบบ กำลังเพิ่งแบบเรียนจบทำงานใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบก็เลยไม่ได้ชอบกลิ่นโทนนี้ค่ะแต่พอช่วงหลังๆนะคะที่ปาล์มมาดูน้ำหอมในกลุ่มของปาล์มปาล์มอยากแบบหาตัวอื่นๆมาฉีดบ้างเพราะรู้สึกเบื่อกลิ่นเดิมๆนะคะก็ไปเจอตัวนี้ แล้วก็
Please don't ever leave me.
ลองเปิดใจฉีดเขาดูกลายเป็นว่า ตอนนี้ปาล์มชอบแบบแอบชอบตัวนี้ในระดับ สูงเกือบจะมากเลยนะทุกคน คือด้วยความที่มันเป็นกลิ่นที่ดูโตค่ะ ดมเข้าไปแล้วแบบมีความแน่นมีความแป้ง แต่ว่ามีกลิ่นดอกไม้แบบดอกมะลิเข้ามาผสม ทำให้ลุคอะดูมีภูมิฐานมากๆ แล้วก็ดูโตมากๆ คือเมื่อไหร่ที่ปาล์มฉีดตัวนี้ไปอะจะชอบมีคนทักว่าแบบเฮ้ยน้ำหอมแบบ น้ำหอมของอะไรอะไรเงี้ย ล่าสุดมีคนทักปาล์มว่าน้ำหอม ฉีดน้ำหอมอาหรับมาเหรอ กลิ่นดูแบบมาเฟีย ซึ่งพอปาล์มคิดว่า เอ้ย ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีคนมามาบอกว่าปาล์มกลิ่นเหมือนมาเฟียตลกมากๆ คือว่าคิดว่าหน้าปาล์มคือเหมือนมาเฟียหรือเปล่า แต่ก็ น่าจะไม่นะ เพราะชุดวันนั้นค่อนข้างที่จะ มีความหวานนิดนึง แต่ปาล์มคิดว่าด้วยกลิ่นนะคะ มันเลยทำให้บุคลิกอะของเรามันเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยนะทุกคน ก็เลยค่อนข้างที่จะประทับใจกลิ่นนี้มากๆ แต่ว่าอดีตที่ปาล์มเคยไม่ชอบใช่ไหมคะ เวลาปาล์มฉีดน้ำหอมปาล์มจะชอบฉีดตรงช่วงหลังหู ช่วงในโซนของหน้าอกข้างหน้าตรงนี้ แล้วก็ เอ่อบางทีก็ฉีดเสื้อบ้างถ้ามันไม่ค่อยติด แต่ตัวนี้บอกได้เลยว่ามันติดแบบมากๆนะคะทุกคน หกชั่วโมง แปดชั่วโมงปาล์มคิดว่าอยู่แบบชิลๆเลย ดังนั้นน่ะปาล์มจะฉีดแค่สองฟิตฟิตสองฟืดสเปรย์เท่านั้นนะคะ ปาล์มจะฉีดตรงช่วงที่อยู่ในระหว่างเอวไปจนถึงต้นขาแทน แค่นี้พอเลยทุกคน แล้วก็กลิ่นเนี่ยนะคะ มันจะค่อยๆตีขึ้นมาจากตรงช่วงกลางลำตัวขึ้นมาข้างบน ดังนั้นความเจือจางของกลิ่นเนี่ย มันจะ เบากว่าการที่เราฉีดเข้าไปตรงใกล้ๆจมูกคน ดังนั้นน่ะกลิ่นเนี้ยปาล์มจะแทบจะไม่เลยนะคะ เอามาฉีดตรงบริเวณนี้ ถ้าจ่อเป็นจุดๆกลิ่นมันจะแบบแน่นเกินนะ ไม่ได้นะสำหรับปาล์มคือต้องแบบไกลๆแล้วฉีด เป็นตัวหนึ่งที่ตอนนี้ชอบมากแล้วก็ใช้บ่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครได้กลิ่นปาล์มช่วงนี้นะคะ ก็คือกลิ่นนี้เลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะที่ปาล์มซื้อมานานมากๆ แล้วปาล์มใช้น้อยมากๆ แต่ปัจจุบันเป็นตัวที่หยิบออกมาใช้บ่อยที่สุดเลยนะคะสำหรับการฉีดแบบไปเจอคนสำคัญหรือว่าไปแบบอะไรที่มันต้องมีภูมิฐานนิดนึงอ่ะ ปาล์มจะหยิบตัวนี้ขึ้นมาฉีดค่ะ นั่นก็คือตัว Prada La Femme นะคะ จะเป็นขวดสีทองแล้วก็ข้างหลังเป็นสีขาวแบบนี้ บอกตรงๆว่าตอนซื้อตอนแรกโดนตกเพราะขวด เลย มันรวมทุกอย่างที่ปาล์มชอบ เช่น สีขาวและสีทองและ texture ที่เป็นหนัง ปาล์มชอบอะไรที่เป็นแบบ texture หนังแบบนี้มากๆนะคะ แต่ว่า
Please
กลิ่นบอกตรงๆว่า
come elevator.
อบความแบบมวลของกลิ่นคล้ายๆตัว Bulgari มากๆ คือมันจะมีความแน่นแปลกๆ แล้วก็มีความดอกไม้ที่แบบตึบๆ ซึ่งแต่ก่อนอย่างที่ปาล์มบอก ปาล์มดันไม่ชอบกลิ่นโทนนี้ ก็เลยแบบ เก็บเขาไว้ในกลุ่ถ้าเพื่อนๆเห็นนะ อันนี้ปาล์มซื้อมานานมาก ก็คือพยายามฉีดเลยนะ ก็คือเหลือประมาณครึ่งหนึ่ง อันนี้สามสิบมิลเองมั้งคะทุกคน สามสิบหก ประมาณนั้นคือขวดเล็ก ก็ใช้ไปได้เท่านี้เองนะ ตัวนี้นะคะ top note จะเป็นเบอร์กามอตแมกโนเลียแล้วก็ carrot seed ตัว middle note นะคะ เราจะได้กลิ่นของ iris frangipani ดอกอะไรอะดอกลั่นทมเหรอปามไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงนะคะ อ๋อ ดอกลั่นทม แล้วก็ spicy note tuberose ส่วนตัว base note เนี่ยจะมีความ vanilla vetiver แล้วก็ beeswax นะคะ โดยรวมกลิ่นก็จะเป็นหมู่มวลดอกไม้ ปามคิดว่าจุดที่ปามซื้อตัวนี้ตอนแรกเนี่ย เพราะว่ามันมีกลิ่นของตัววานิลาตัวแบบ vetiver เยอะๆ เนี่ยปามเป็นคนแบบแพ้กลิ่นที่มันมีแบบ base วานิลาอะไรเข้าไปผสมมันทำให้ปามแบบตัดสินใจซื้อโดยที่อาจจะไม่ได้รอเวลาให้มันเซ็ตตัวอะไรเลย คือดมแล้วก็แบบโอ้ชอบซื้อเลยนะคะ สมัยก่อนเป็นคนแบบนั้นนะ ก็เลยซื้อตัวนี้มา ตัวนี้ค่ะกลิ่นของมันจะคล้ายๆกับ Bulgari มากๆ มีความแน่น มีความดอกไม้แบบหนักมากๆ แล้วก็มีความแป้งนิดๆนะคะของตัวไอริส แต่ปามาคิดว่านะ ถ้าใครเออไม่ชอบ jasmine มากๆ แต่อยากได้ลุคที่มีความแน่นๆ ดูมีภูมิฐานเป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็อาจจะแนะนำตัว Prada ตัวนี้ คือรู้สึกว่ามันใช้งานได้ง่ายกว่าตัว Bulgari มากๆนะคะ กลิ่นมีความเป็นผู้หญิงดูมีความแบบแพงๆ luxury นะคะ แต่กับตัว Bulgari Jasmin เมื่อกี้จะใช้งานยาก ตัวนี้ปาล์มสามารถฉีดตรงช่วงที่เป็นเอ่อตัวด้านบนได้เลย เพราะว่ากลิ่นไม่ได้หนักแล้วก็ไม่ได้แน่นเท่ากับตัว Bulgari ค่ะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่แต่ก่อนปาล์มรู้สึกว่าปาล์มแบบไม่ชอบเลย แล้วก็เอาเขาไว้แถวหลังๆ เพราะไม่ค่อยหยิบ แต่ตอนนี้เอาเขามาไว้ในลายข้างหน้าแล้วนะคะ หยิบมาใช้บ่อยมากค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Estee Lauder Pleasure ค่ะ หลายๆคนจะสงสัยว่าน้ำหอมเธอไม่ชอบแต่ทำไมถึงใช้ถึงเท่านี้ใช่ไหม จริงๆ อันนี้เป็นน้ำหอมของแม่ค่ะ แต่ว่าคือแม่ก็แบบว่าเอาไปใช้ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนั้นน่ะปาล์มอะมีความแบบไม่ชอบไม่ใช้ใช้ทำไมคือเป็นกลิ่นแบบ มีแต่ความหวาน
Please play Evergreen.
มีแต่ความแน่น มีแต่ความแป้ง คือแม่ปาล์มเป็นคนชอบกลิ่นหวานหวานเข้มๆหน่อย แล้วก็มีมีความแบบดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยแม่จะชอบ เช่นพวก Chanel Mademoiselle แม่ก็ชอบ อย่างล่าสุดแม่จิกตัว เอ็ม เอฟ เค ของปาล์มไปใช้นะคะ ตัว Femme Iris อะไรสักอย่าง Femme เนี่ย แกก็ไปใช้ เราก็ไม่กล้าบอกราคานะเอาไปใช้เอาไปใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เออแกชอบกลิ่นโทนประมาณนั้นนะคะ ซึ่งตัวนี้นะ มีความกลิ่นแน่นอะไรในโทนนั้นคล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวปาล์มจะอ่านให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้แบบเยอะมากเลยทุกคน โอ้โห top note ต้องบอกว่าดอกไม้ยกมาทั้งสวนนะคะ มีตัว Freesia Green Note Pink Pepper Red Berries เออใช่ได้กลิ่นความแบบซ่าๆของ pepper นะ กลิ่นนี้มีความซ่าๆ แล้วก็มี Violet มี Violet Leaf แล้วก็มี Tuberose ค่ะ Middle Note จะมีกลิ่น Rose มี Pepper Peony ดอกลิลลี่ แล้วก็ Jasmine Geranium ค่ะ ส่วน base note จะมี cedarwood musk patchouli โน้ตรวมๆแล้วก็คือเราจะมีความรู้สึกว่านี่มันคือดอกไม้และ a little bit of pepper อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าดอกไม้ยกมาทั้งสวนเลย แล้วก็แล้วเป็นแต่ละดอกคือมันดูมีความกลิ่นแน่นๆมากๆนะ แม้ว่าเขาจะใส่แบบกลิ่นดอกพีโอนี่อะไรให้มันมีความกลิ่นจางๆบางๆ แต่ว่าโดยรวมแล้วมันแน่น คือบอกตรงๆว่าแต่ก่อนมันไม่ชอบกลิ่นที่เป็น floral มากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเนี่ยแปลกมากคือกลิ่นทุกอันที่เอามากลิ่นมันแบบคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบกลิ่น floral ดอกไม้ที่มันมีความแบบหวานเป็นผู้หญิงขึ้นมาแบบที่สุดนะ ปาล์มขอแนะนำ Estee จริงๆอะปาล์มถูกใจน้ำหอม Estee หลายตัวเลยนะคะ อย่างกลิ่น Knowing อะไรเงี้ยปาล์มก็ชอบมาก เพราะมันมีความแป้ง ปาล์มเป็นคนแพ้กลิ่นแบบแป้งๆนิดนึง อย่างอันเนี้ยก็จะมีความติดแป้งชัดมากๆเลยตั้งแต่ตอนดมที่ฝาขวด แล้วก็น้ำหอม Estee เป็นน้ำหอมที่ติดทนยาวนานมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้ปาล์มฉีดตรงหลังหูนะคะ คือได้กลิ่นแบบจนถึงกลับบ้านถ้าไม่ได้สระผมนะ ก็คือจะได้กลิ่นไปจนแบบจนนอนอะจนอาบน้ำก็คือแบบยังได้กลิ่นอยู่นะคะ เป็นอีกตัวเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ถ้าเพื่อนๆ concern เรื่อง longevity ก็คือแนะนำมากๆ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีความเป็นผู้หญิงสูงค่ะ มีความดอกไม้แป้ง แน่น หนัก สวย อืม ผู้หญิงสวยใช้ได้นะคะ กลิ่นนี้ <laughs> ฉีดแล้วดูสวยขึ้น เออ ไปลองฉีดกันดูนะคะ
Please
กับตัว Estee Pleasure ตอนนี้ชอบนะ
don't ever leave me.
แต่ก่อนไม่ชอบ จริงๆ ตัวสุดท้ายปาแอบรู้สึกลังเลมากเลยตอนที่จะหยิบมาให้เพื่อนๆดูคือหยิบสามตัวมาก็ไม่แน่ใจว่าคลิปมันจะสั้นไปหรือเปล่า แต่ว่าถ้าหยิบตัวนี้มาก็ยังไม่มั่นใจในตัวเองว่าตัวเองชอบมันมากขนาดนั้นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเป็นอีกกลิ่นหนึ่งแล้วกันที่ปามีมานานแล้วแล้วก็รู้สึกว่านานๆทีหยิบมาใช้ แต่ก็เป็นกลิ่นโทนเดียวกันกับสามตัวข้างหน้าเผื่อจะเป็น option ให้เพื่อนๆเลือกนะคะ นั่นก็คือ Dior Pure Poison ค่ะ ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าปาล์มซื้อขวดนี้เพราะอะไร ตอบพร้อมกัน สาม สี่ Packaging ทุกคนคือ Pure Poison แบบโอ้มันน่ารักอะ มันน่ารักมากเลยอะทุกคนเขาทำขวดน่ะ ปาล์มแพ้ทางทุกอย่างในสิ่งนี้เลยอะค่ะ ทุกคนมันแบบเป็นขวดที่มีความเอ่อเหลื่อมเหลือบแบบแก้วแก้ว ปาล์มแพ้อะไรที่เป็นแก้ว แพ้ไปกี่อย่างแล้วคลิปเนี้ยแพ้หลายอย่างนะ แล้วก็แบบฝาเฝอสีคือมันดูเป็นเจ้าหญิงแบบ hot princess นะคะ อันนี้เลิศมาก เดี๋ยวเราจะอ่านให้ดูนะ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้เออส่วนประกอบไม่เยอะค่ะ Top note จะมี bergamot jasmine mandarin แล้วก็ orange นะคะ แล้วก็ตามมาด้วย middle note ที่เป็นตัว gardenia แล้วก็ orange blossom นะคะ แล้วก็ base note จะเป็น amber cedarwood แล้วก็ sandalwood ค่ะ โดยรวมเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่เหมือนจะมีความเปรี้ยวใช่ป่ะ เพราะมีแบบ orange อะไรเยอะ แต่มันไม่ขนาดนั้นแฮะ มันเป็น พูดง่ายๆเลยนะ เอาแบบว่าคนไทย get ก็คือกลิ่นธูป มันคือกลิ่นธูปจีน เออ ปาเป็นคนชอบกลิ่นธูป มีทริปล่าสุดปามไปไต้หวันแล้ว แบบว่าปามไปกับเพื่อนใช่ไหมคะ แล้วเขาพาไปแบบไหว้พระอะไรเงี้ย แล้วมันจะธูปเยอะมากแบบอืมฉันชอบมาก ถ้าไม่ติดว่ากลิ่นมันจะแบบติดตัวนะ ปามจะแบบไปยืนแล้วก็ enjoy แต่ว่ามันติดตัวไปทั้งวันเลยก็เลยต้องระวังนิดนึงนะคะ แต่บอกเลยว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นของธูปที่มีความแป้ง นั่นแหละ พอมันเป็นธูปปุ๊บ มันเลยมีความแบบว่า ยังไง บางคนคือฉีดไปแล้วชม บางคนคือถามว่าฉีดอะไรมาอย่างเงี้ย คือมันมีความแบบก้ำกึ่งนิดนึงอะทุกคน อันนี้ลองไปดมดูนะ ปารู้สึกว่าต้องเป็นคนที่ชอบจริงๆ อย่าไปเชื่อแพคเกจิ้งแบบปาล์มเด็ดขาด คือบางวันนะปาล์มมี mood ที่อยากจะมี
Please don't ever leave me.
มี <laughs> มีกลิ่นตัวที่เป็นธูปก็จะฉีดอันนี้ แต่บาง mood ที่แบบว่าฉันอยากเป็นผู้หญิงธรรมดา หญิงธรรมดาได้ไหม ฉันก็จะไม่ฉีดอันนี้นะทุกคน นึกถึงหญิงในราชวงศ์สมัยก่อนนะคะ ที่เขาทาแป้งจากเครื่องสำอางที่ทำเอง แล้วก็เป็นกลิ่นแป้งที่ถูกอัดแข็ง แต่งหน้าหน้าขาวๆปากแดงๆ เออทุกคน mood มันเป็นเออกลิ่นอะไรประมาณนั้นนะซึ่งบางวันปาล์มก็อยากได้ mood นั้นก็เลยจะหยิบมาฉีดนะคะ แต่ถือว่าเป็นการหยิบมาฉีดที่น้อยน้อยครั้งมาก ก็แนะนำเป็นอีกกลิ่นถ้าใครชอบกลิ่นแน่นๆ เพราะว่าอันเนี้ยติดทนนานแบบสุดๆนะคะ แต่ว่ากลิ่นมันค่อนข้างจะเฉพาะตัวไปลองฉีดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ เป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนสี่กลิ่นที่ตอนนี้ปาล์มหยิบขึ้นมาใช้บ่อยๆ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แต่ก่อนปาล์มจะไม่มีวันหยิบขึ้นมาใช้เลย แน่ๆ ทั้งๆที่ปาล์มเป็นคนซื้อด้วยนะคะ ก็ตอนนี้แบบอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปได้เนาะ คือปาล์มรู้สึกแบบ happy มากๆ อันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะ อย่างตอนล่าสุดแบบปาล์มไปเที่ยวใช่ไหมคะ ปาล์มไปซื้อน้ำหอมกลิ่นหนึ่งมาจากที่นั่น เราไม่กล้าใช้เพราะมันหอมแล้วเขาไม่มีแบบส่งมาให้อ่ะจากที่ที่นั่นอ่ะ คือปาล์มรู้สึกว่า กลิ่นมันเป็นอะไรที่ทำให้แบบเราอะจำได้ ถ้าปาล์มจำไม่ผิดนะกลิ่นมันเป็นสิ่งสุดท้ายเลยมั้งที่คนคนนึงจะลืมแบบเรื่องราวของคนอีกคนหนึ่งปาล์มพูดรู้เรื่องว่ามันจะเป็น feel แบบเราจะจำได้ว่าคนแบบนี้ที่เราเจอกลิ่นเขาประมาณไหนความรู้สึกเวลาเราแบบใกล้กับคนคนนี้อ่ะมันมีแบบความรู้สึกประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเออกลิ่นเป็นตัวหนึ่งที่สามารถสร้าง mood mood นั้นได้นะคะปาล์มก็เลยเป็นคนที่ชอบแบบชอบลองน้ำหอมชอบซื้อน้ำหอมจริงๆปาล์มไม่ได้รู้ทุกกลิ่นขนาดนั้นอย่างเอ่อ ingredient บางตัวที่ใส่เข้าไปในแต่ละโน้ตอะบอกตรงๆว่าปาล์มก็ไม่เคยดมทุกตัวนะแต่ว่าปาล์มพอ get ว่าเวลาดมแล้วอ๋อกลิ่นนี้มันคือชนิดนั้นชนิดนี้นะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบแบบไปเปิดน้ำหอมดมเล่นๆบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้แล้วก็ตอนนั้นอะใช้ไปแล้วก็แบบเออทำให้นึกถึงที่เที่ยวที่นั่นทำให้นึกถึงคนที่ปาล์มไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแบบชอบมากๆเป็นอะไรที่ปาล์มอินมากนะคะก็ ประมาณนี้แหละ เผื่อแบบใครที่กำลังเอออยากจะเข้าสายน้ำหอม อยากจะลองแบบหาน้ำหอมประจำตัวนะคะ บอกเลยว่าเข้าเถอะ เข้าเลยนะ แล้วก็จะแบบรู้สึก happy เหมือนที่ปาล์ม happy นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ใครอยากดูคลิปอะไรที่เกี่ยวกับน้ำหอมก็พิมพ์มาได้นะ หรือว่าคลิปอื่นๆก็ได้เช่นกันนะคะ ไว้เดี๋ยว
Please
เรามาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
Annalena.